สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่มีความสนใจในการทำเงินออนไลน์หารายได้ผ่านอินเทอร์เน็ตทุกท่านนะครับผมอ่าผมขอแนะนำตัวผมเองก่อนก็แล้วกันนะครับผมชื่อสรายุทธตีเล็กนะครับผม วันนี้เราจะมา ดูนะครับผมจะมาแนะนำงานออนไลน์อ่าแล้วก็เทคนิคการทำธุรกิจ ออนไลน์นะครับผมทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมซึ่งระบบ ของเรามีข้อดีก็คือไม่ต้อง list รายชื่อเพื่อนนะครับผมไม่ต้องตามตื้อตามง้อแล้วก็อ่าไม่เสียเพื่อนนะครับผมไม่ต้องชวนใครนะครับผมซึ่งระบบของเรา ทำการตลาดออนไลน์ครับผมอ่าแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ต้องสต็อกสินค้าครับสำหรับคนที่ไม่ชอบขายสินค้าผมเองก็ไม่ชอบขายสินค้าครับผมอ่าตัวนี้เราไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องขายของแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับผมอ่าและข้อ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือ อ่าไม่ต้องมีการนัดอบรมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่ต้องเดินทางนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่ชอบการไปอบรมสัมมนาไกลๆนะครับผมเพราะระบบของเรา อ่าเรียนรู้ได้จากที่บ้านนะครับผมแค่มีอินเทอร์เน็ตหรือคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตก็สามารถเรียนรู้ได้จากที่ไหนก็ได้นะครับผม อ่าตอนนี้เรามาดูเทคนิคกันนะครับเทคนิคการทำงานหน้าตาจะรีวิวระบบให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมอ่าเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมก็อ่า คนที่ดู YouTube อยู่นะครับผมเนี่ยผมจะแปะลิงก์ เว็บไซต์ของผมไว้ใต้วิดีโอนะครับให้เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แล้วก็เข้าไปศึกษาแล้วก็ลงทะเบียนรับข้อมูลได้เลยนะครับผม อ่าซึ่งทำยังไงนั้นนะครับผมอ่าเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วตอนนี้จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของผมนะครับอ่าตอนนี้อาชีพเสริมนะครับผมงานออนไลน์ได้เงินจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมตอนนี้ เราสามารถทำงานผ่านเน็ตได้ซึ่งเป็นงานออนไลน์ที่ผมว่าอ่ะดีที่สุดละนะครับผมผมจึงมารีวิวคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมอ่าลองเลื่อนลงมาดูนะครับจะมีช่องลงทะเบียนอยู่นะครับผม อ่า ขั้นตอนก็ง่ายๆครับผมกรอกชื่อจริงนะครับเป็นภาษาไทยนะครับผมชื่อนามสกุลนะครับผมแล้วก็อีเมลที่ดีที่สุดผมแนะนำให้เป็น Gmail นะครับผมอ่าแล้วก็ตอนนี้เขาจะให้กรอกเป็นตัวเลขด้วยนะครับผมอย่างตัวอย่างตัวนี้นะครับในช่องนี้ก็ สิบสองบวกเจ็ดนะครับตอบเป็นตัวเลขก็กรอกลงไป สิบเก้า นะครับผมก็บวกเลขนะครับผม บวกเลขเสร็จแล้วก็กดส่งข้อมูลนะครับผม อ่าหรือว่าถ้าใครเจอนะครับถ้าอ่าถ้าใครเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมอ่าช่องลงทะเบียนก็คล้ายๆกันครับตัวนี้เมื่อกรอกข้อมูลส่งข้อมูลเสร็จนะครับผมลงชื่อเสร็จอ่าทางระบบจะมาที่หน้าถัดไปนะครับผมซึ่งมีวิดีโอแนะนำอยู่ นะครับว่าให้เราทำยังไง เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็ให้เราไปเช็คนะครับ เข้าไปเช็คอีเมลของตัวเองนั่นแหละครับ ที่เรากรอกเข้ามาเป็น Gmail นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ให้เป็น Gmail อ่ารอประมาณ ห้า นาทีครับ ถ้าไม่มีอ่ะก็เข้าไปลองเข้าไปเช็คในจดหมายอีเมลขยะหรือ junk mail นะครับ หรือว่าแถบโปรโมชั่นนะครับ แถบโปรโมชั่นอ่าใน Gmail นะครับผม ตอนนี้ถ้าสุดวิสัยจริงๆนะครับ ผมไม่มีอีเมลให้ติดต่อพี่เลี้ยงนะครับผมอ่าให้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมตัวนี้ทาง Facebook นะครับผมหรือว่าอาจจะเจอหน้าตาพี่เลี้ยงที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอาจจะเป็นชื่อคนอื่นอย่างนี้ก็สามารถติดต่อพี่เลี้ยงได้เลยนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผม การลงชื่อการสมัครก็ง่ายๆครับผมก็เรียนรู้ผ่านวิดีโอเบื้องต้น ตอนนี้คือเบื้องต้นในการลงลงทะเบียนนะครับผมตอนนี้ยังไม่ใช่การสมัครนะครับ แค่เป็นการรับข้อมูลทางอีเมลเท่านั้นนะครับผมตัวนี้อ่าเมื่อกี้นะครับเราได้รู้ข้อดีไปแล้วนะครับผมก็คือไม่ต้องชวนไม่ต้องตามตื้อตามง้อแล้วก็ไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องสต็อกสินค้าแล้วก็ไม่ต้องอบรมสัมมนานะครับอ่าเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับผมข้อเสียนั้นมีอะไรนะครับข้อเสียก็คืองานนี้นะครับไม่เหมาะกับคนที่ ต้องการอยากที่จะรวยเร็วนะครับผมเข้ามา สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วันเดือนเดียว ต้องการรายได้หลักแสนหลักล้านตัวนี้ไม่เหมาะครับถ้ายังไงสามารถไปหางานใหม่ได้เลยเราไม่ว่ากันนะครับผมอ่าแล้วก็งานนี้ไม่เหมาะกับใครกับใครอีกนะครับผมอันนี้ไม่เหมาะกับคนที่อ่าอยากอยู่เฉยๆนะครับผมอยากอยู่เฉยๆแล้วก็รอให้คนอื่นทำให้นะครับผมอ่าก็คือทำไมถึงว่าแบบนั้นนะครับซึ่งธุรกิจนี้ถ้าเราสมัครมันก็เหมือนเป็นธุรกิจของเรานะครับใช่ไหมอ่าถ้าเรารอให้คนอื่นทำให้อย่างนี้นะครับผมมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นธุรกิจของเราเราก็ต้องทำเองนะครับผมอ่าเมื่อเมื่อเพื่อนๆสมัครเข้ามานะครับผมก็เรียนรู้ตามขั้นตอนง่ายๆนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวระบบสำหรับคนที่อ่าสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นเป็นอ่าเป็น member ละอ่าเราจะมีหน้าตาระบบประมาณนี้นะครับผมของ twenty one millionaire dot com slash member ตัวนี้จะเป็นหน้าตาสีฟ้าๆนะครับอ่าตัวนี้เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปให้ดูนะครับผม อ่าเห็นไหมครับตัวนี้ อ่าการใช้งานระบบของ twenty-one Millionaire ก็ง่ายๆครับผมเมื่อเข้ามานะครับอ่าตัวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สมัครวันแรกก็แล้วกันนะครับผมถ้าวันถ้าเพื่อนๆสมัครเข้ามาวันแรกต้องทำอะไรนะครับผมก็เนี่ยครับ ล็อกอินเข้ามาเราก็ทำตามขั้นตอนเลยครับของระบบของเราจะมี สิ่งสำคัญที่ต้องทำครับสำหรับสมาชิกใหม่เจ็ดข้อก็ให้เพื่อนๆไล่ทำทีละข้อนะครับ อ่าเน้นย้ำก็คืออย่าทำลัดขั้นตอนเด็ดขาดนะครับผมถ้าเพื่อนๆติดขั้นตอนไหนก็ แอด Facebook มาหาผมก็ได้หรือว่าแอดหาพี่เลี้ยงครับแอดหาพี่เลี้ยงที่ แจ้งมาตรงขั้นตอนตัวนี้ ตรงที่เพื่อนๆลงทะเบียนไปแล้วก็จะขึ้นข้อมูลพี่เลี้ยงนะครับติดขัดตรงไหนสามารถสอบถามพี่เลี้ยงได้เลยตรงนี้พี่เลี้ยงให้คำตอบได้ อยู่แล้วครับผมอ่า ครับตอนนี้ เราจะมีขั้นตอนสำหรับสมาชิกใหม่ให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับก็ตั้งโปรไฟล์อะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ ระบบจะบอกครับอ่าตัวนี้ชื่อของเรานะครับแล้วก็ชื่อข้อมูลพี่เลี้ยงเบอร์โทรของพี่เลี้ยงสามารถติดต่อได้นะครับผม อ่าแล้วก็ดูเมนูต่อไปอ่าสามารถแก้ไขโปรไฟล์ได้นะครับตัวนี้ ครับก็แก้ชื่อข้อมูลให้ถูกต้องนะครับผม แก้ไขอีเมลแก้ไขเบอร์โทรอ่าดูให้ถูกนะครับผม แล้วก็รายงานนะครับผมเมนูรายงานรายงานอะไรนะครับรายงานชื่อผู้สนใจครับผมตัวนี้ อ่าตัวนี้สังเกตนะครับ ว่ารายชื่อผู้สนใจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนถ้าให้ผมไปตามตื้อตามง้อใครตามตื้อ ตามง้อรายชื่อญาติพี่น้องผมก็คงไม่มีถึง หนึ่งพัน กว่าคนแบบนี้นะครับผมเราใช้วิธีการทำงานที่เป็นระบบทำตามระบบเรียนรู้ตามระบบอ่าแล้วเราก็จะเกิดผลลัพธ์ครับผมตัวนี้มันมันก็ไม่ยากครับผมตัวนี้ให้ถ้าเพื่อนๆศึกษานะครับผมอ่า เราก็มาดูเมนูต่อไปนะครับสามารถเช็คสถิติได้นะครับอ่าตรวจสอบ upline downline ได้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องมือทำงานให้นะครับผมมีเว็บไซต์ของเรานะครับอ่ามีเว็บไซต์ของเราคืออะไรก็เว็บไซต์ตัวนี้ครับ เว็บไซต์ตัวนี้อ่าเมื่อสมาชิกทุกท่าน เพื่อนๆทุกคนเข้ามาในระบบตั้งค่าตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าเว็บไซต์แบบนี้เหมือนกันทุกคนนะครับผม หรือว่าใครที่อยากได้หน้าตาระบบที่สวยหรือว่าแปลกตาที่ไม่เหมือนใครนะครับเนี่ยอย่างของผมตัวนี้นะครับอ่าของเราสามารถทำ สร้างบล็อกขึ้นมาสร้างเว็บไซต์หน้า โปรโมทของเราเองได้นะครับผมซึ่งตัวนี้จะเรียกว่าเป็นหน้าโปรโมทเนาะเพราะว่าทำธุรกิจอย่างนี้นะครับผมเราต้องสร้างทีมงานนะครับผมเราก็จะเกิดรายได้ยิ่งสร้างทีมงานเยอะนะครับผมเราก็จะมีองค์กรขนาดใหญ่แล้วก็เรามีโอกาสที่จะรับรายได้ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่าตัวนี้ก็เรามีห้องเรียนให้เรียนรู้นะครับ ตัวนี้ เซเว่น Day ออนไลน์ เจ็ด วันแรกควรทำอะไรนะครับผมอ่า Beginner นะครับ Roadmap เส้นทางสู่ความสำเร็จของเราทำยังไงนะครับผม Leadership อะไรแบบนี้จะมีวิดีโอต่างๆในห้องเรียนทั้ง สี่ ตัวนี้นะครับผมอ่าเราสามารถเข้าไปเรียนรู้ ตอนไหนก็ได้นะครับผมอ่าแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมก็สามารถเรียนรู้ ตอนไหนเวลาไหนก็ได้นะครับผมก็มีเนี่ยครับช่อง YouTube สำหรับช่อง YouTube ให้เราเข้าไปติดตามดู ห้องประชุมสัมมนาออนไลน์ย้อนหลังได้นะครับผมทุกวันศุกร์และเสาร์นะครับผมจะมีอ่าวันศุกร์นี้จะเป็น โอ บี พี ครับ โอ บี พี แนะนำ อ่าธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจแล้วก็วันเสาร์จะเป็นการ training ทีมงานอ่าแล้วก็จะมีช่องย้อนหลังให้นะครับผม ตัวนี้แล้วก็ Facebook กลุ่มนะครับผมตัวนี้เมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับผมก็จะเข้ามาในกลุ่มของ twenty-one Millionaire Master นั่นเองนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นหน้าตาระบบ คร่าวๆนะครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆสงสัยยังไงนะครับผมก็ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผมลงทะเบียนแล้วสมัครตามขั้นตอนก็ ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อพี่เลี้ยงนะครับผมอันนี้ก็ง่ายๆครับผมอ่าส่วนเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าอ่ามีข้อผูกมัดอะไรไหมนะครับผมธุรกิจก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดอะไรนะครับผมใครต้องการทำก็สามารถสร้างธุรกิจได้ต่อเนื่องเรื่อยๆได้เลยนะครับผมหรือใครใครที่สมัครเข้ามาแล้วไม่อยากทำนะครับผมก็ขอยกเลิกได้นะครับผมผมก็ยินดีเลยนะครับผมที่จะส่งลิงก์ให้ยกเลิกเพราะว่าอ่าเราก็ มีลิงก์ยกเลิกมีวิธีการยกเลิกให้อยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่อ่าต้องการยกเลิกนั่นเองเนาะ นะครับผม อ่าซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็ รีวิวระบบก็ไม่มีอะไรแล้วผมเพราะว่าเพราะว่าอ่าระบบของ twenty-one Millionaire ใช้งานง่ายครับผมก็เรียนรู้ตาม step ตามขั้นตอนเลยครับผมเข้ามา สมัครตามขั้นตอนวิดีโอบอกทั้งหมดนะครับผมตอนนี้ผมมารีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ดูก่อนเท่านั้นนะครับผม อ่า สำหรับในคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมอ่าถ้าผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ ติดตามนะครับติดตามได้ในวิดีโอถัดๆไปได้เลยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ